สวัสดีค่ะ ดิฉันนัชนันท์สันวิวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัท Nasafire โปรดักต์แอนด์เซฟตี้จำกัดค่ะ ดิฉันมาในนามของสเปรย์ดับเพลิงเฟมเมกค่ะ
นิลมังกรทีม Nasafire จากบริษัท Nasafire Product and Safety อีกหนึ่งทีมตัวแทนจากภาคอีสานที่เข้ามาสู่การแข่งขันครั้งนี้ ด้วยการแสดงศักยภาพด้านนวัตกรรม จนผ่านเข้ารอบมาด้วยดีกรีตำแหน่งชนะเลิศภาคอีสานในรอบภูมิภาค จากการคิดค้นและพัฒนาสูตรน้ำยาดับเพลิง ผสมผสานกัน จนได้นวัตกรรมสเปรย์ดับเพลิงเฟลเมกที่มีขนาดเล็กและประสิทธิภาพสูง รายแรกของประเทศไทย สามารถดับเพลิงได้ทุกชนิด และยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่าย ตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดี
เราเป็นผู้จำหน่ายแล้วก็ผลิตเครื่องดับเพลิง ข้ามวอร์ดตรงนี้มากว่า 30 ปีค่ะ ฉะนั้นเครื่องดับเพลิงมีหลายชนิดมาก และต้องมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องดับเพลิงแต่ละชนิด เราจึงรวบรวมเครื่องดับเพลิงต่างๆ ความยุ่งยากนั้นให้มาอยู่ในหนึ่งเดียวก็คือสเปรย์ดับเพลิงเฟเมกสเปรย์ตัวเล็กๆ เพียง 450 ml สามารถดับเพลิงได้ถึง 4 ชนิด ก็เราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ได้รับมาตรฐานมอก.ซึ่งเราเป็นต้นแบบในการผลิตสเปรย์ดับเพลิงเฟเมก
และนี่คือครั้งแรกในการแข่งขันบนเวทีนิลมังกร The Reality ที่นิลมังกรทีม Nasafire จะต้องดึงความสามารถที่มีทั้งหมดออกมาต่อสู้ โดยเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของตำแหน่งชนะเลิศภาคอีสาน
ขอกำลังใจจากพวกเราชาวอีสานนะคะ เป็นกำลังใจให้ Nasafire ยืนหนึ่งเป็นที่หนึ่งของนิลมังกรนะคะ
ร่วมให้กำลังใจและติดตามเส้นทางต่อไปของนิลมังกรทีม Nasafire กับการแข่งขันในรายการนิลมังกร The Reality รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ทุกวันอังคารเวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 เริ่ม 23 พฤศจิกายนนี้